ถ้ามีเบบีเมื่อไหร่หนูให้100,000
โอ้โห
รับขวัญหลานก้อนแรกเลยหนูให้คนแรกเลย100,000 บาท
ขอบคุณค่ะขอบคุณสิ เดี๋ยวพี่เร่ง ไอ้คืนนี้ไม่ได้สิพี่ต้องทำงาน
ทุกคนจำคำพูดดิฉันไว้นะทวงได้ตลอดเลยทวงได้ตลอดเวลาเลย
โอ้โหเนี่ยน้องมันรักจริงเลยนะ กูรักมึงแพรรี่ร้องไห้ดีไหม
ขอบคุณค่ะ
ผมว่าจริงใจที่จะพูดกูมึงกับน้องรัก
เออ
ขอบคุณที่ support
ก็ต้องหายเด้อ
เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์หนักมากสำหรับสมปองนครไธสงที่ใครๆต่างก็ต้องรู้จักเป็นอย่างดี ที่ก่อนหน้านี้เขาได้เป็นพระมหาสมปองนั่นเองค่ะ หลังจากที่เจ้าตัวนั้นได้เปิดแฟนสาวที่ชื่อว่าส้ม ที่ได้ซุ่มคบหาดูใจกันมานานถึง 2 ปี และตอนนี้ก็ได้มีแผนแต่งงานสิ้นปีนี้อีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์กันสุดๆ เพราะใครๆต่างก็ไม่คิดว่าเจ้าตัวนั้นจะแต่งงานเร็วขนาดนี้แต่ล่าสุดแพรรี่ไพรวัลย์ที่เป็นรุ่นน้องคนสนิท ก็ได้ออกมาไลฟ์แชร์โมเมนต์พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ซึ่งเจ้าตัวก็ยังได้นำคลิปบางช่วงบางตอนมาให้แฟนๆได้ชมกันอีกครั้ง กับเซอร์ไพรส์ของสมปองในครั้งนี้อีกด้วยค่ะ พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า พี่ปองเปิดใจเรื่องงานแต่งเป็นครั้งแรกค่ะ แถมเจ้าตัวยังขอสวมบทบาทเป็นนักข่าว เพื่อถามสิ่งที่ตัวเองสงสัยว่าเราจะมีสิทธิ์เห็นสมปองน้อยใช่ไหมคะ baby ทำเอาทางด้านของสมปองถึงกับรีบตอบกลับมาว่า พี่บอกว่าพี่ไม่ซีเรียสจะมีไม่มีแต่ว่ามีได้ครับ พี่อยากมี เพราะว่าตอนที่พี่เห็นเด็กๆน่ารักมากเลย เห็นเหลนพี่น่ารักมาก เห็นน้องน้ำมามีพี่ก็จะหลงเด็กมากเลย หลงเหลนอะไรแบบนี้ ก็จะรู้สึกว่ามีได้ก็อยากมีนะอะไรแบบนี้
ข่าวแบบท็อปดาราอะไรอย่างเงี้ยนักข่าวจะเธออย่างเงี้ย <laughs> เรามีสิทธิ์จะเห็นสมปองน้อยใช่ไหมคะ
ก็ตั้งใจ
เบบี
ก็ตั้งใจคือจริงๆพี่บอกว่าพี่จะไม่ซีเรียสมีไม่มีแต่ว่าเฮ้ยถ้ามีได้อ่ะ
ว้าว ว่า
พี่อยากมีเพราะว่าตอนนี้พี่เห็นเด็กน้องเดย่าอย่างเงี้ยลูกเจ้าเดียเจ้าได3 ขวบเนี่ยพี่น่ารักมากเลยพี่เห็นแอนฟิลเหรียญพี่ โหมันน่ารักอ่ะแล้วเห็นเด็กพี่จะรู้สึกอ่ะลูกครูวุฒิชื่อนามามิน้องนามามิเนี่ย พี่
ค่ะ
จะหลงเด็กมากเลยอ่ะหลงรุ่นเหรียญรุ่นอะไรเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามีได้ก็อยากมีนะอะไรเงี้ย
อืม
และนอกจากนี้แพรรี่ไพรวัลย์ยังได้บอกอีกด้วยว่า ถ้ามี baby เมื่อไหร่ หนูให้100,000รับขวัญหลานก้อนแรกเลย คนแรกเลยหนูให้100,000 บาท ทุกคนจำคำพูดของดิฉันไว้นะ ทวงได้ตลอดเลย ทวงได้เลยทำเอาสมปองถึงกับเซอร์ไพรส์หนักมาก พร้อมกับบอกว่ารักจริงๆ รักแพรรี่ รักจริงครับ เรียกได้ว่าโมเมนต์สุดซึ้งของสองพี่น้องนี้ทำเอาแฟนๆต่างตื้นตันใจที่ได้เห็นพวกเขาแบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กันอีกครั้ง แถมเจ้าตัวก็ยังย้ำอีกด้วยว่าพูดแล้วนะ พูดแล้วนะ ทำเอาแพรรี่ถึงกับรีบบอกอย่างจริงจังเลยว่า รับปากเลย ถ้ามีสมปองจูเนียร์เมื่อไรหนูขอรับขวัญหลานเป็นคนแรก พร้อมจะขับรถไปหาเลย และเงิน 100,000 บาท งานนี้สมปองถึงกับรีบตอบกลับมาว่า รู้งี้รีบแต่งงานกันเลยดีกว่าทำเอาฮากันทั้งไลฟ์เลยทีเดียวค่ะ แถมแพรรี่เองก็ยังดูดีใจที่พี่ชายจะได้แต่งงานอีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่าเซอร์ไพรส์หนักมากที่สมปองนครไธสงนั้นจะแต่งงานสิ้นปีนี้กับแฟนสาวที่แอบซุ่มคบแบบไม่เปิดเผย ที่บอกแต่คนสนิทเท่านั้น แต่ครั้งนี้แพรรี่ก็ออกมาขอแชร์โมเมนต์สุดน่ารักน่ารักออกมาให้แฟนๆได้ชมกันอีกครั้งกับความน่ารักของพี่ชาย ที่จะได้เป็นฝั่งเป็นฝากันสักทีค่ะ
30,000นะ
ได้ค่ะ
เอา
เดี๋ยวหาวัน
วันไหน อันนี้แคปไว้ถ่ายวิดีโอไว้ถ่ายวิดีโอบันทึกไว้เขาจะให้เรา30,000เป็นทุนก้อนแรกก้อนที่2ต่อจากก้อนวันนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับไปดูเรามาดู
ถ้ามีเบบีเมื่อไหร่หนูให้100,000
โอ้โห
รับขวัญหลานก้อนแรกเลยหนูให้คนแรกเลย100,000 บาท
ขอบคุณค่ะขอบคุณสิ เดี๋ยวพี่เร่ง ไอ้คืนนี้ไม่ได้ทีที่ต้องทำ
ทุก คนจำคำพูดดิฉันไว้นะทวงได้ตลอดเลยทวงได้ตลอดเวลาเลย
โอ้โหเนี่ยน้องมันรักจริงเลยนะ กูรักมึงแพรรี่ร้องไห้ดีไหม
ขอบคุณค่ะ
ผมว่าจริงใจที่จะพูดกูมึงกับน้องรัก
เออ
ขอบคุณที่ support
ก็ต้องหายเด้อ
โอ้น่ารักมากเลยขอให้ 4,000 5,000 อย่างนี้ทุกครั้งเลยนะครับ โอเค
ดึงหนูมาได้ดึงหนูมาได้ถ้าสมมติว่ามีแบบไลฟ์ขายของอะไรเงี้ยคนดูไม่เยอะอะไรเงี้ยดึงหนูขึ้นช่องได้ค่ะแต่บอกหนูก่อนล่วงหน้าถ้าหนูอยู่ว่างหรือหนูอยู่อะไรเงี้ยค่ะหนูแบบมาขึ้นแบบนี้ให้ได้คนจะได้ดูแบบ ดูเยอะ
แล้วเราก็มีประเด็นคุยกันได้คนได้ความรู้ได้ความสุขด้วยเนาะ
ได้ค่ะใช่ใช่ใช่
หนูพูดแล้วนะพูดแล้วนะ
รับปากเลยถ้ามีสมปองจูเนียร์เมื่อไหร่หนูขอรับขวัญหลานเป็นคนแรกเลยหนูไปหาเลยขับรถไปเลยพร้อมเงิน100,000 บาท
โอ้ยคืนนี้ได้ไหมยังไม่แต่งงานเรา โอเคเรามาดู
จะรีบไปไหนจะรีบไปไหน
ฮะ
ไปอีกไกล
ใช่มันต้องไปดูรามานูนิดนึงรับปากเขาไปว่าไปดูเขาบอกไม่เกี่ยวแล้วครับผมเล่นได้อยู่แล้วไม่ต้องเกี่ยวกับพี่
น้องเขารอ
อ๋อน้องจะรอไปส่งยังไงเดี๋ยวผมลงคลิปต่อเลยนะ
เห็นไหมเนี่ยยังไม่ทันออกจอโดนดุอีกแล้วเนี่ยโดนดุอีกแล้ว
ผมจะลงคลิปเลยนะฮะแล้วก็อย่าลืมไปกดตะกร้าด้วย